เรื่องเล่าลึกลับ ยายแก่ที่ไม่มีใครรู้จัก เมื่อสิบปีก่อนฉันเคยไปเยี่ยมญาติที่หมู่บ้านเล็กๆบนภูเขาทางภาคเหนือ หมู่บ้านนั้นเงียบสงบมาก บ้านไม้ยกใต้ถุนเรียงตัวตามแนวเนินเขา ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีร้านสะดวกซื้อมีเพียงเสียงลมเสียงไก่และเสียงป่าหลังหมู่บ้าน ญาติฉันบอกว่าถ้าจะเดินเล่นอย่าเดินเลยแนวเสาไม้ไผ่ที่เขาปักไว้ท้ายหมู่บ้าน นั่นคือแนวเขตห้ามเดิน โดยเฉพาะตอนใกล้ค่ำ เขาไม่ได้อธิบายอะไรมากนักบอกแค่ว่า มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่มันเป็นเรื่องที่ควรเคารพ เย็นวันหนึ่งฉันเดินเล่นถ่ายรูปด้วยกล้องเก่า บรรยากาศยามเย็นที่หมู่บ้านนี้ช่างสวย แสงแดดอุ่นตกกระทบไหล่เขา ฉันเดินเลยแนวไม้ไผ่นิดเดียว เพราะอยากถ่ายภาพต้นไม้ใหญ่ริมป่า ที่นั่นเองฉันเจอยายแก่ เธอนั่งอยู่บนขอนไม้หน้าตาใจดีมาก ผมหงอกขาวทั้งหัวรอยย่นเต็มใบหน้าแต่ดวงตาคมและอ่อนโยน เธอยิ้มและเรียกฉันว่า ลูกเอ๋ย น้ำเสียงของเธอฟังแล้วอบอุ่นราวกับคนที่เราควรรู้จักแต่ไม่รู้จัก เธอถามว่าฉันชื่ออะไรมาจากไหนมานานหรือยัง ฉันตอบทุกคำถามอย่างไม่คิดอะไร ก่อนที่เธอจะพูดทิ้งท้ายว่า หนูเป็นเด็กดีใช่ไหมล่ะ ไม่เคยพูดโกหกเลยใช่ไหม ฉันหัวเราะและพยักหน้า ยายยิ้มอย่างพอใจก่อนจะเอามือแตะไหล่ฉันเบาๆแล้วพูดว่า ถ้าเป็นอย่างนั้น ป่าก็จะเมตตา คืนนั้นฉันกลับบ้านด้วยความรู้สึกแปลก ฮ่าฮ่า เล่าเรื่องยายให้ญาติฟังแต่ทุกคนเงียบ ลุงของฉันขมวดคิ้วแล้วถามว่า ยายผมขาวใส่หม้อห้อมใช่ไหม ฉันพยักหน้าเขามองหน้าฉันนิ่งๆแล้วพูดเบาๆว่า ยายหอมตายไปหลายปีแล้วนะ เธอหายเข้าป่าไปเองไม่มีใครพบศพ แต่คนที่เคยโกหกเธอ ไม่มีใครได้กลับมาจากป่าเลยสักคน ฉันไม่เชื่อจนเปิดภาพในกล้อง ในภาพนั้นคือฉันยืนอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ ข้างๆมียายยืนอยู่ แต่ไม่มีเงาเธอบนพื้นเลย วันต่อมาฉันไปวัดในหมู่บ้าน ในศาลาหลังเล็กๆมีภาพเก่าหลายใบติดอยู่ หนึ่งในนั้นคือภาพยายที่ฉันเจอ ใต้ภาพเขียนว่า นางหอมอายุ เก้าสิบสอง ปีหายตัวไปเมื่อคืนพระจันทร์เต็มดวงปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ เพราะในความเงียบของหมู่บ้าน ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินผ่านใต้ถุนบ้าน กลิ่นน้ำมันอบเชยลอยมาเบา ฮ่าฮ่า และฉันได้ยินเสียงกระซิบที่หน้าประตูว่า ลูกยังไม่เคยโกหกใช่ไหมจ๊ะ